สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายในการ ไม่ใช่คลิปสุดท้ายสิหมายถึงว่าแต่จะได้อ่านแบบรายเดือนเป็นคลิปสุดท้ายมาถึงชาวกุมภ์พอดีนะคะ ก็ครบรอบ อันนี้ก็เป็นการอ่านประจำรายเดือนกุมเออมีนานะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะกระต่ายแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราจนถึงวันที่ สิบแปด เดือนกุมภานะคะ ก็ดูว่าคุณเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะเออมันตรงไหมนะคะ แต่ถ้าคุณอยากยึดตามลัคนาก็ได้นะคะ ราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรก็ว่าไป ถ้าคุณรู้นะคะ ก็เป็นของชาวกุมภ์นะ กระต่ายก็จะชอบใส่ว่าชาวกุมภ์นะคะ เออ เป็นทีมกุมภ์แบบนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะได้พลังงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ยังไงบ้าง ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ อันนี้ก็กังวลมากเลยนะว่าเคอรี่จะมาส่งของนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปมันก็จะตัด <laughs> ขอให้เขาอย่าเพิ่งมานะ เออ ขอให้กระต่ายอ่านไปแบบราบเรียบแบบไม่ต้องตัดต่อคลิปนะ เออ อ่ะขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์หน่อยค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้หน่อยค่ะ ว้าว The Empress คุณพลังงานดีมาก อบอ้อมอารีจิตใจก็ดีนะคะ พร้อมเป็นคุณแม่หรือว่าทำหน้าที่ที่เป็นคุณแม่ได้ดีมาก โดยเฉพาะการที่คุณเป็น single mom อะคุณทำหน้าที่ของคุณได้เยี่ยมเลิศมากนะคะ พลังงานก็ดีนะ เออ ดูแลตัวเองดีนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะดูอวบอวบอิ่มนิดหน่อยหรือเปล่านะคะ เป็นช่วงของการแบบอารมณ์ดีอะมีความสุขนะคะ อืม คุณไม่เล่นไม่ play นะ ไม่ต้องมา play กับคุณนะคะ ไม่ต้อง play bullshit นะ คือคุณแบบไม่ใช่พลังงานของสาวลันลา คุณเป็นพลังงานของคุณแม่ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมาก แล้วคุณก็ คือคุณเป็นแบบนี้อ่ะ อืม คุณไม่ได้แบบจะมาขายสวยหรือมาขายเซ็กซี่ใด ๆนะคะ โอ้ บางคนแต่งงานไปแล้วไหมนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตไปแล้วนะคะ อาจจะแต่งงานรอบสองหรือกำลังจะได้แต่งงานรอบสองหรือเปล่านะคะ แต่ดูเหมือนจะมีงานกินเลี้ยง ในเร็วๆวันนี้นะคะ บางคนอาจจะเข้าไปพิธีแต่งงานนะคะ หรือเป็นงานแต่งงานของญาติพี่น้องนะคะ งานแต่งงานของน้องสาวน้องชายหรือญาติอะไรหรือเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออเป็นลักษณะของการที่แบบ ความการกินเฉลิมฉลองในหมู่ในกลุ่มของคุณอะหรือญาติพี่น้องของคุณอะมันรออยู่ข้างหน้า ดูแล้วคุณไม่ได้สะทกสะท้านกับการที่จะมีแฟนหรือการอยู่โสดหรืออะไรยังไงนะคะ หรือถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วกระต่ายมองว่าก็อ่ะอาจจะเป็น พลังงานที่ดีของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราเน้นในเรื่องของการที่มีประเด็นไง เพราะฉะนั้นนะเราก็จะตีไปในความหมายในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะมีประเด็นอยู่กับใครอยู่นะคะ แล้วก็แต่ว่าคุณไม่ได้สนใจหรือคุณเป็น single mom นะคะ ที่มีประเด็นกับใครสักคนนึงนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน หรือว่าเขามองว่าคุณแบบอ่าเข้าแบบเข้าหาได้ง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คุณกำลังงัดข้ออยู่กับใครอยู่หรือเปล่านะคะ แต่คุณใช้พลังงานของความเมตตาเข้าหาเขานะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงเนี่ย คนที่คุณมีประเด็นด้วยเขามีพลังงานยังไง เปิดใส่กันเลยนะอ่าพลังงานโอ้ <laughs> เขาอกหักอ่ะคุณเขาอกหักจากคุณนะคะหนึ่งนะ เป็นพลังงานของภรรยาสามีของคุณที่คุณมาถามถึงนี่แหละนะคะ คนที่เคยรักกันมาก คนที่เคยรักคุณมากๆนะ อืม มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าเขาเนี่ยอาจจะไปเลือกมือที่สามหรือเขาน่ะมีประเด็นว่าเอาคุณเข้าไปอยู่ในมือที่สามในความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่านะคะเอ่อแล้วก็เขาเนี่ยเคยปฏิเสธความรักจากคุณ แต่พลังงานของเขาณตอนนี้เนี่ย เมื่อไม่ได้ไปดูที่พลังงานของคุณมาเปรียบเทียบเนี่ย แต่มองว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเคยแต่งงาน ตอนนี้ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เรียกว่า commitment แล้ว อกหักนะคะ อกหักอยู่ หรือว่ากำลังตกไปเป็นมือที่สามของใครอีกทีนึง อีกทอดนึงนะคะ โดยที่เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ หรือเขาไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ไม่มีเหตุผล หรือว่าเขาแก้ตัวไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพลังงานของเขา คราวนี้เราจะมาดูกันว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนคนนี้นะคะ รู้สึกกับชาวลัคนาราศีกุมยังไงคะ อืม เขายอมปล่อยคุณไปแล้วนะ เขายอมปล่อยคุณไปในขณะที่เขาเนี่ยก็เดินแบบเดินไปเหน็บหนาวเหน็บหนาวอะนะ เขารู้สึกว่าคุณอะเขาสงสัยว่าคุณกำลังจะแต่งงานหรือเปล่า คุณไม่โสดไหมนะคะ เขาก็เลยยอมปล่อยคุณไป อืม โอ้ มันมีหลาย เขาเรียกอะไรนะ มีหลายเส้นเรื่องมากเข้ามาในหัวกระต่ายนะคะ หนึ่งคือคุณแต่งงานไปแล้ว เขาอกหัก เพราะคุณแต่งงานไปแล้ว หรือคุณกำลังจะแต่งงานหรือเปล่านะ อันนี้หนึ่งนะคะ สองคือเขาเคยแต่งงานกับคุณ แล้วละหย่าร้างกัน แต่คุณแฮปปี้ที่แบบได้หย่าร้างกับเขามาก หรือสาม เขาไปแต่งงานกับคนอื่น คุณเป็นคน คุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอคนนี้ แล้วก็ไม่ได้มีความ เอ่อ ไม่มีสถานะกัน แต่เขาน่ะไป ไปมีความสัมพันธ์อื่น โดยที่ไม่ได้เลือกคุณ เพราะติดว่าคุณน่ะ มีลูกติดหรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าไอ้คนที่เขาไปเลือกเขาก็ไปอกหักอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนาะ เออ สัมพันธ์ที่แบบซับซ้อนเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้พอเขาคิดว่าเขาจะวนกลับมากลายเป็นว่าเขาไม่เห็นว่าคุณน่ะกำลังจะแต่งงาน หรือว่าคุณน่ะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ อืม มันเลยเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะพูดจะคุยหรือจะดีลกับเขาด้วยซ้ำ ต่อให้คุณโสดหรือไม่โสดเนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบ คือสิ่งที่เขาต้องยอมรับ แล้วการยอมรับของเขาคือการไปแบบ ไปแบบเจ็บๆอ่ะ เห็นไหม มีอาการบาดเจ็บในการออกไปจาก ออกไปจากวงจรของคุณหรือว่าออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ เออ มีลักษณะแบบนี้ ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าเขาอกหัก รู้สึกว่าคุณไล่เขาออกจากบ้านละหนึ่ง <laughs> เออ อาจจะโดนไล่ออกจากบ้านจริงๆนะ หรือสอง คุณไล่เขาออกไปจาก วงจรชีวิตของคุณอะคือคุณไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้ คุณทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวมากๆในตอนนี้ ทำให้เขารู้สึกอกหัก รู้สึกเสียใจ รู้สึกบาดเจ็บ เขาแบบได้สัมผัสกับรสชาติของการแบบถูกทิ้งถูกขว้างแล้วอย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้ทิ้งเขาแต่ว่าเขาไม่ได้เลือกคุณแต่ตอนแรกแล้วคุณจะสนใจทำไม มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นพลังงานตรงนี้ แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบโดนทิ้ง โดยที่คุณไม่ได้ทิ้งอะเข้าใจไหมเออ คุณน่าจะเข้าใจนะคะ ในการอธิบายของต่าย เดี๋ยวมาดูกันความสัมพันธ์จริงๆกันดีกว่านะคะ เจาะจงเข้าไปอีกว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมหน่อยค่ะ talking นะ เออ ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้เนี่ยก็ได้นะคะ อาจจะมีการพูดมีการคุยเป็น call message เป็น talk เออเป็นการ message นะคะ เป็นข้อความ การส่งข้อความ การส่ง message การโทรหานะคะ อืม เคยคุยกันแล้วก็คุยกันมากขึ้นมากขึ้นนะ ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตอนนี้เขารอที่จะ บางคนเขาอาจจะรอข้อความจากคุณ หรือบางคนรอที่จะให้คุณตอบกลับ บางคนรอว่าเมื่อไหร่จะได้คุยกันมากขึ้นนี้ก็ได้นะคะ Sunglasses watching looking คือเขารออย่างเดียวอะอืมเขารอ เพราะเขาไม่แน่ใจว่าคุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการสืบส่องนะคะ บางคนแอบสืบ บางคนส่อง บางคนตามติดชีวิตคุณ ขับรถตามอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ถ้าอยู่ใกล้กันนะคะ คือมองคุณผ่านเลนส์อะคือแบบไม่ได้มองแบบมาโป้งๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นการแอบแอบดูแอบมองนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณแบบมีกำแพงกั้นในความสัมพันธ์กับเขาและเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาตรงๆนะคะ แต่ทำได้แค่การรอติดต่อกลับไปหรือรอให้คุณส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง Cupid arrows นะคะ have faith love is coming surprise นะคะ invitation struck by love นะคะ อืม มันจะมีจดหมายรักนะ มันจะมีจดหมายรักหรือว่าข้อความรักจากคิวปิดตรงเนี้ย แต่ว่าอาจจะส่งไปถึงเขานะคะว่า เห็นหรือยังนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยที่เขาเคยทิ้งหรือปฏิเสธไปหรือว่าเขาไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้เลือกคุณเนี่ย เห็นหรือยังว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาน่ะต้องการใครหรือว่าเขารู้สึกยังไง นะคะ คุณเขาเชื่อหรือยังเชื่อความรักที่คุณมีให้เขาหรือยังอะไรประมาณนะคะเอออันนี้น่าจะเป็นเหมือนคิวปิดแบบทำโทษเขาอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่า love is coming ความรักกำลังเข้ามา มีความเป็นไปได้ว่าคนบางกลุ่มเนี่ยกำลังจะได้ไปเจอคนในอนาคตเนาะที่แบบว่ามันจะไปกันยาวๆในอนาคตอะตัวเขาเองอาจจะรู้สึกถึงตรงนี้ก็ได้ หรือเขาเคยฝันหรือฝันเห็นก็ได้นะคะ ว่าคุณน่ะกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานหรือจะไปเจอคนใหม่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เขาแบบช็อก ในฝั่งของเขาเอง แล้วก็รู้สึกอกหักในฝั่งของเขาเองด้วยการที่เขาคิดแบบการแอบมาส่องคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันได้ข้อมูลผิดๆไปอย่างงี้หรือเปล่า แล้วก็ทำให้เขาแบบ เออเข้าใจว่าคุณอาจจะกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานไปเจอคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เหมือนเป็นการลงโทษเขาอย่างหนึ่งนะนะอ่ะคราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่า เขานะคะ จะมีการ take action อะไรไหมนะ ตัวเขาเนี่ยจะมีการ take action หรือทำอะไรหรือส่งข้อความอะไรมาหา ชาวลัคนาราศีกุมไหมคะ ตัวเขาโอ้ไพ่ขึ้นมาก็โป๊เลยนะ เป็นไพ่ The Devil นะกระต่ายขอปิดไว้ก่อนนะคะ เป็น The Devil กระต่ายว่าเขาแบบ เขานอกจากจะ มีความรู้สึกกับคุณมากๆแล้วอ่ะเขายังพิศวาสคุณมากๆอ่ะ ในลักษณะของ physical อ่ะ การอยากการอยากที่อยากมีอะไรด้วย อยากเจอคุณอยากสัมผัส อยากจับต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยิ่งไปเผาไป burn ให้เขาแบบรู้สึกเจ็บปวดเข้าไปอีก แล้วยิ่งนึกถึงว่าคุณเนี่ยไปมีคนอื่น เขาต้อง เอ่อคุณไปมีชายคนอื่น มีผู้ชายคนอื่นมาสัมผัสคุณ แล้วก็นึกถึงตอนที่คุณแบบมีอะไรกับคนอื่นอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้เขาแบบจะบ้าตายอ่ะ เออ เนี่ยเขาอยากคุยมากนะคะ อยากอยาก อยากมาคุยด้วยนะ อยากจะบอกความจริง อยากจะบอกเรื่องราว อยากจะเล่าเรื่องที่แบบคุณอยากรู้ คุณอยากรู้อะไรถามเขามาเลย เขาจะพูดความจริงทั้งหมดอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม หรือว่าอาจจะอยากบอกคุณก็ได้ว่าเขาเนี่ยมี passion กับคุณแค่ไหนเนาะ เพราะว่า ไพ่ Ace of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของธาตุไฟนะคะคำพูดที่แบบมันจะเป็นลักษณะของความแบบความรู้สึกที่ชัดเจนรุนแรงมี passion อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มาดูอีกซิว่าเขาจะทำอะไรอีกนะ <laughs> เขาจะมาฉุดคุณไปปล้ำหรือเปล่าเนี่ย อืม อืมเขาไม่กล้าทำอะไรมากหรอกค่ะเขามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกของเขาที่เขาแบบ อยากจะบอกเฉยๆนะคะ ขอบอกก่อนได้ไหมก่อนที่คุณจะไปจากเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าดูแล้วเขาแบบไม่กล้าทำอะไรเลยอะม้าม้าศึกนั่งนิ่งมากนะคะ จากคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆ ก็ดูเหมือนจะนิ่งสงบนะคะ สยบความเคลื่อนไหวไปเห็นไหม เขาไม่กล้านะ เขาไม่กล้าที่จะวนกลับเข้ามา หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่มี potential กับคุณแล้ว ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่ของเขาแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด ดูแล้วมันไม่มีการกระทำนะคะ แต่เป็นความคิดมากกว่า อ่ะถ้าความคิดแล้วเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรได้ ถ้าเกิดว่าเขาทำได้ เขาจะทำอะไรได้ ถ้าเขาได้โอกาสครั้งหนึ่งนาน เขารู้สึกว่าคุณนะเซ็กซี่นะคะ ดูแบบได้ใจเขามากนะคะ ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวมากนะคะ คุณดูดีมากๆ ใช้ชีวิตได้ดีมากๆ แล้วก็ หวงพื้นที่ความเป็นโสด ความเป็นส่วนตัวมาก ถ้าคุณแบบยังไม่มีใครเผยให้เขาเห็นนะ เขาก็มองว่าคุณนะปิดความลับเก่ง ไม่ได้อยากให้เขารับรู้ในเรื่องของตัวเองเลย เอ่อ ตัวคุณเองเลยนะคะ ก็แต่ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกที่เขาเห็นน่ะ คือคุณอยู่ดีกินดี ใช้ชีวิตหรูหรา หรือว่าใช้ชีวิตดีอย่างนี้ก็ได้นะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินโภคทรัพย์เงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ใช้ชีวิตได้ดี ดีกว่าเขามากๆ แล้วมันทำให้คุณมีเสน่ห์ต่อเขามากๆ อืม ตอนนี้ถ้าถามว่าเลือกได้กับมือที่สามเนี่ย เขาจะเลือกแล้วนะ เลือกว่าเขาจะจบปัญหามือที่สาม แล้วถ้าเลือกมีโอกาสเลือกได้ เขาก็จะเลือกคุณ เพราะคุณแบบมาแบบครบแพ็กเกจอะ คุณมาพร้อมแพ็กเกจนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว มีคุณคนเดียวได้ครบทุกอย่างประมาณนั้นเลยนะคะ ได้ครบแบบ ปัจจัยสี่อะนะคะ อืม ได้มาหมดอะนะ อ่ะ ไม่รู้จะอวยยังไงล่ะ <laughs> อ่ะดูซิว่าเขานะคะ จะลงมือทำอะไรอีกไหม เขาจะลงมือทำไหม ถ้า ถ้าเขาสามารถลงมือทำได้ เขาจะลงมือทำอะไรไหมคะ เขาจะขยับเขยื้อนตูดเขาไหมคะ โอ้ อาจจะมีการอยากมาเดินทางมาหาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยากจะมา ให้โอกาส อยากให้คุณให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ เขาจะบอกหมด เขาจะพูดหมด เขาจะประกาศว่าคุณเป็นของเขา ให้โลกได้รับรู้ไปเลย ขึ้น status ว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกัน อืม ไม่สนใจแล้วนะ คำพูดของใครก็ช่างนะคะ เออ คือเขาแบบพร้อมที่จะลุยทุกปัญหา เขามองเห็น เขามองไม่เห็นปัญหาอื่นใดเลย นอกจากปัญหาที่คุณแบบไม่ยอมรับเขา เออ เขาอยู่เหนือเหตุผลเหนือปัญหาไปหมดแล้วอะ สิ่งที่อยากได้มุ่งหน้าได้ก็คือ ขอเป็นคุณได้ไหม เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขานั่นเองนะคะ อืม คุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบ แล้วคุณอาจจะเป็นเหมือนโลกใบใหม่ของเขาอะ ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน มันเลยทำให้เขาแบบ พลาดไปหมด ไม่ว่าจะพลาดในการตัดสินใจหรือพลาดในการกระทำ แต่ณตอนนี้เหมือนเขาแบบตื่นรู้แล้วว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามมากๆ ซึ่งเขาคิดผิดนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง แนวโน้มในความสัมพันธ์ที่จริงๆแล้วจะเป็นยังไงในเดือนนี้ เดือนนี้ เดือนนี้ โอ้ King of Page Page of Wands King of Wands นะคะ มันจะมี เขาจะทำอะไรบางอย่าง หรือคุณก็ได้ที่จะทำอะไรบางอย่าง เป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนมาก เป็นการตัดสินใจที่แบบว่า ก็ตัดสินใจไปแล้วอ่ะ จะทำแบบนี้ เราจะเริ่มแบบนี้ ไม่สนใจด้วยว่าเขาจะรู้สึกยังไง ไม่ได้เป็นการกระทำเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ แต่เป็นการกระทำที่ทำเพราะอยากทำ ทำเพราะรู้สึกว่าอยากจะทำแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็ไม่สนใจว่าจะมีใครอยู่ข้างๆไหม พร้อมที่จะทำแล้ว แล้วก็จะลงมือทำนะคะ จะมีการปักหลักอะไรบางอย่าง ปักหลักบางอย่าง อ่ะ อืม เอ่อ หลักที่คุณจะไปทำหรือเขาจะไปทำเนี่ย ก็แต่ว่าคุณไม่น่าจะเป็นคุณนะ ไอไอแนวโน้มตรงเนี้ยที่ที่อยากจะบอกนะคะ น่าจะเป็นคุณ ถ้าคุณเป็นธาตุไฟด้วยมีมีธาตุไฟอยู่ในชาร์ตเกิดสิ ไม่ใช่เป็นธาตุไฟ ถ้าคุณมีชาร์ตเกิดที่มีธาตุไฟอยู่ในตัวนะคะ ก็มองดูว่าคุณจะใช้ passion หรือการตัดสินใจเหล่านี้นะคะ ในการที่จะลงหลักปักฐานช่วยเหลือคนอื่น เอา passion ตรงนี้หรือว่า knowledge ตรงนี้ที่คุณมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ย เอามาเริ่มต้นช่วยเหลือคนอื่น เป็นการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเป็นโค้ช money coaching หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าการให้โอกาสกับคนอื่นอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเหมือนคุณสละแล้วอ่ะในเรื่องของความแบบความสุขส่วนตัวหรือว่าสละว่าไม่ไม่เอาเรื่องของตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกแล้ว คุณจะไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเอง คุณจะคิดถึงคนอื่น แล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าคุณแบบไม่ได้สนใจว่าตัวเองต้องได้อะไร ต้องรู้สึกดียังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะ take lead นะคะ เสียสละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป้าหมายคืออยากจะช่วยเหลือคนอื่นมากกว่า เอาไอ้ประสบการณ์ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องเสียดายเขาหรือเสียดายความสุขที่มันเคยเกิดขึ้น แต่เอามันนำมาเป็นบทเรียนแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง หรือคุณอาจจะมีการเขียนหนังสือนะคะ เขียนวอล์กอย่างนี้ก็ได้นะ ด้วยความที่มันเป็นอาจจะเอามาใช้ในงานของคุณอะแล้วมันเป็นแรงผลักดัน แต่มองว่ามันเป็นเหมือนแรงผลักดันในการที่คุณจะทำอะไรบางอย่าง แล้วมันไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะอ่ะมาดูกันว่า <laughs> คราวนี้ย้ายไปดีกว่า ดูว่าไพ่ใบชานะคะ อยากจะบอกคุณอะไรนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินดีกว่าเนาะ เข้าเรื่องการงานการเงินกันเลยดีกว่า เพราะว่าเหมือนคุณจะมุ่งหน้าไปทางนั้นแล้วนะคะอ่ะมาดูกันซิว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ กระต่ายจะได้ไพ่ใบชาอะไรให้กับชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ ว้าว คุณมีธนูอยู่ในตัวแน่เลยอะมีธาตุไฟขึ้นมานะคะ เอ่อ มี target ถ้าคุณมีธนูอยู่ในมือเนี่ยนะ คุณรู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน คุณจะยิงไปถูกเป้า แล้วก็ตรงเป๊ะมากนะคะ เช่นว่าถ้าคุณเริ่มทำงานอะไรบางอย่าง คุณมาถูกทาง แล้วคุณก็แบบยิงเข้าเป้าอะหรือค่าคำพูดอะไรของคุณนะคะ มันก็จะเข้าเป้าเหมือนกัน a goal oriented person คือคุณเป็นคนที่รู้เป้าหมาย แล้วคุณก็ไปตามเป้าหมาย ตั้งเป้าได้ถูก แล้วก็ไปไปตามที่เป้าที่คุณตั้งเอาไว้เอ่อ victory in some endeavor นะคะ ก็คำว่า victory เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ fly a period of ill health นะคะ แล้วก็ depression อืม มัน มัน มันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้แบบมานั่งแบบ ดูแลตัวเองในเรื่องของ mental health อ่ะ อืม หรืออาการป่วยจริงๆก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ depression คือความเครียดสะสม คุณอาจจะต้องเดือนนี้อาจจะต้องมีการดูแลรักษาตัวเอง หรือว่าไปพักผ่อนอะไรหน่อยไหมนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองคลายความเครียดลงจากที่มันเป็นความเครียดสะสม ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความเครียดสะสม แต่มันสะสม บางคนสะสมจนแบบ อ่ะ มีผลต่อเส้นเอ็นนะคะ ไขกระดูกอะไรก็ว่าไปใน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 ผลกระทบต่อร่างกายของเราอะเออมันมันมีความเครียดสะสมอยู่นะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าไปเครียดมาก เครียดเยอะ หรือเครียดเรื่องของคนอื่นเยอะจนเกินไปอย่างนี้ก็ได้ เพราะเราดูเหมือนเราจะเอาตัวเองเข้าไปช่วยคนอื่นจนทำให้เราเครียดอย่างนี้ก็ได้นะคะ Share feel it นะคะ Someone new is entering your life โอ้ อะ ถ้าคุณรอคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิต กำลังมีคนใหม่เข้ามานะ เป็นโอกาสดีๆด้วยนะ ทำให้คุณแบบได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แต่มองว่างั้นนะ เพราะว่าการได้นั่งเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรที่เหมือนเราได้พักเหนื่อยอะแล้วคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตอะมันเป็นเหมือนการเพิ่มเก้าอี้อีกตัวหนึ่งให้คุณได้พักเหนื่อย มีที่ให้คุณได้นั่งพักนะคะ Next นะคะ and emotionally secure อืม loving family is important to you เหมือนคุณจะได้อยู่ในโมเมนต์ของการได้อยู่กับครอบครัวเนาะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ได้รับกำลังใจจากครอบครัวหรือว่าได้รู้สึกถึงการมีครอบครัวที่ดีที่มันเป็นพื้นฐานที่ดีอะแล้วมันทำให้คุณเอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ครอบครัวของคุณทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างนี้ก็ได้ ก็ตั้งแต่แรกแล้วที่กระต่ายเปิดคือคุณอาจจะมีช่วงเวลาของการมีความสุขได้ไปกินข้าวได้ไปพบปะหรือมีงานอะไรงานมงคลนะคะ ในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้เนาะอืมมันเลยทำให้คุณมีความสุขมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออครอบครัวของเรานี้ก็แบบพร้อมใจกันดีเนาะสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วมันทำให้คุณมีกำลังใจ Lake นะคะ stepping into a new experience คุณกำลังก้าวไปสู่จุดใหม่ที่จะเป็นโอกาสใหม่ๆ หรือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่มองว่าคุณน่าจะไป go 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 อย่างเดียว ไม่มีการ return นะคะ แต่เขาอ่ะพยายามที่จะดึงคุณกลับเข้าไปอยู่ใน the past แต่คุณก็ชัดเจนนะคะว่า the past is the past อะไรผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปจบไปแล้วก็คือจบไปเนาะเอามาดูเดือนที่มันสำคัญสำคัญสักหน่อยสิว่าเดือนสำคัญของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยคือเดือนอะไรนะคะ เอ๊ะ เป็นเรื่องของการงาน ดูซิเดือนที่สำคัญในเรื่องของการงานในชีวิตคืออะไร การงานอู้ July July ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับคลื่นทะเล พระอาทิตย์นะคะ คุณอาจจะได้ย้ายไปทำงานหรือไปทำงานที่ใหม่ที่ใกล้ทะเลแล้วได้ไปนั่งชมพระอาทิตย์อย่างนี้ไหม บางคนได้ย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นอะไรนะ เป็นแดนอาทิตย์อุทัยถูกไหมเออบางคนอาจจะได้งานใหม่นะคะ หรืออาจจะไปที่ที่แบบเห็นไหมดูเก้าอี้ดูโต๊ะแล้วเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่แบบ Chinese Chinese นิดนึงนะคะกระต่ายก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแถบเอเชียนี่แหละ เป็นเอเชียแบบเขาเรียกเอเชียอะไรอะที่แถบประเทศเกาหลีญี่ปุ่น จีนนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ใกล้ตรงนี้ แล้วเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเดือนกรกฎาเป็น significant คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงาน หรืองานของคุณจะมีผลกับดวงพระอาทิตย์ตรงเนี้ยก็ได้นะคะ เออ เป็นช่วงเวลาแบบนี้ที่มันแบบชัดเจนชัดเจนขึ้นมานะอ่ะพอแล้วก็ได้ <laughs> ยิ่งเปิดก็ยิ่งพูดไปเรื่อยพูดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนี้แล้วกัน ถ้ายังไม่เห็นเงินก็เดี๋ยวเงินก็ตามมานะคะ เพราะว่ามันหมดแล้วอ่ะ มันหมด มันหมดโควต้าที่จะเปิดไพ่แล้ว <laughs> แต่ดูชัดๆเนี่ยนะจะเป็นเรื่องของการเงิน แล้วก็เหมือนจะมีอะไรเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของคุณ แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็รักษาพลังงานตัวเองให้ดีนะคะ อย่าเหวี่ยงอย่าวีน อย่าหาเรื่องใคร <laughs> นะเอออย่าหัวร้อนก็พอนะคะ แล้วก็อย่าเอาความเครียดไปสะสมกับตัวเอง ระบายมันออกไปอ่ะอีกอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณอะทำงานในที่ที่มันเป็นตึกหรือเป็นเมืองเป็นออฟฟิศมากๆ จนแบบเออไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาติเลย ลองเอาตัวเองนะคะ ถอดรองเท้านะ ไปสัมผัสกับสนามหญ้านะคะ สนามหญ้าในพื้นที่ในคอนโดสยามสนามหญ้าในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถอดรองเท้าแล้วก็ให้พลังงานที่มันแบบเป็น energy ที่มันเป็นลบๆอ่ะ ให้มันลงไปสู่พื้นดิน ให้ธรรมชาติบำบัด อย่างนี้ก็เป็นประจุไฟฟ้าที่ดีเนาะ อันนี้กระต่ายก็เคยทำนะ แล้วมันก็เป็น แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะ ลองเปลือยเท้าเปล่านะคะ ไปเดินบนพื้นหญ้าพื้นทรายอย่างนี้นะคะ ให้ธรรมชาติดูดซึมพลังงานที่มันเป็นลบในตัวเรา ประจุขั้วลบอะออกไปก่อน เพราะดูเหมือนเราจะสะสมไว้เยอะแล้วนะคะ หรือไปออกกำลังกายอย่างนี้ก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ เช็คสำหรับลูกค้าเก่านะคะ เช็คเช็คคิวก่อนอย่าเพิ่งโอนเงินนะคะ ส่วนมากจะโอนเงินเข้ามาแล้วก็จองคิวอะไรเงี้ย กระต่ายก็แบบโอ้กระต่ายลัดไปหลายคิวมากๆ ซึ่งกระต่ายก็ยังไม่ได้อยากให้มีการเกิดการลัดคิวแบบนี้แซงคิวแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ความผิดหรอก แต่ว่าเช็คดูก่อน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่างในวันที่คุณต้องการเช็คคิวก่อน ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็หมอดูท่านอื่นก็ยังมีนะคะ ยังให้คำปรึกษากับทุกๆคนได้อยู่ ก็ลองลองใช้บริการหมอดูคนอื่นดูได้นะคะอ่ะขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเปิดไพ่ด้วยกัน แล้วก็ให้ความสนใจกับคลิปที่กระต่ายลงไปในทุกคลิป คนที่ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ถ้าอยากให้กำลังใจกันง่ายๆนะคะ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe หรือคอมเมนต์รูปหัวใจกันรัวๆกันเข้ามาก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ